เข้าสู่วันที่ 2 ของการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Women Tour of Thailand 2025 นักปั่น 91 คน 13 ชาติจาก 19 ทีม ต้องต่อสู้กันอีก 105.5 กิโลเมตร ออกสตาร์ทกันที่ศูนย์ซูบารุ วัฒนานครมาเข้าเส้นชัยกันที่สนามกีฬาจังหวัดสระแก้ว
นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนะคะค่ะคณะกรรมการ
การแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Women Tour of Thailand 2025 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จัดการแข่งขันพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งครั้งนี้เป็น stage ที่2นะคะค่ะ
stage ที่ 2 ได้รับเกียรติจากนางพัชรีสาลาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน
ขอ ต่างๆ ในการแข่งขัน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกล่าวว่าขอขอบคุณสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยที่เลือกสระแก้วเป็นสนามแข่งขันสร้างความสุขช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสู่สายตานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศและในการจัดชิงแชมป์ประเทศไทยเดือนพฤษภาคมจังหวัดพร้อมให้การสนับสนุนเต็มที่
ค่ะก็ขอความร่วมมือกับทุกฝ่ายนะคะในการร่วมแรงร่วมใจกันนะเป็นเจ้าภาพที่ดีนะคะพร้อมให้บริการนะคะด้วยมิตรภาพที่ดีต่อกันและก็เป็นการสานฝันให้กับจังหวัดสระแก้วได้เจริญเติบโตกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็รักสุขภาพกันมากๆนะคะ
จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยร่วมปล่อยตัวนักกีฬา stage นี้ออกสตาร์ทจากศูนย์ซูบารุผ่านอุทยานแห่งชาติปางสีดาแก่งหินเพิงไปเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬาจังหวัดสระแก้วระยะทางรวม 105.5 กิโลเมตรมีนักปั่น 19 ทีม 91 คนจาก 13 ชาติร่วมชิงชัย stage นี้นักปั่นเกาะกันมาเป็นกลุ่มใหญ่ต้องมาตัดสินแชมป์กันที่หน้าเส้นชัยปรากฏว่าจุฑาทิพย์มณีพันธ์จาก Thailand Women Cycling Team แชมป์จักรยานถนนเอเชียยก sprint ช่วง100 เมตรสุดท้ายเข้าเส้นชัยคนแรกคว้าแชมป์ stage ที่ 2 มาครองและเป็นแชมป์2 stage ติดต่อกันตามมาด้วยลีเซวิงจากฮ่องกงไชน่า และอันดับ 3 จางซูจีจากชางจูไซคลิงทีมจากเกาหลีใต้เวลา 2 ชั่วโมง 42 นาที 46 วินาทีเท่ากันทั้ง 3 คน พร้อมกันนี้จุฑาทิพย์มณีพันธ์จาก Thailand Women Cycling Team ยังคว้าตำแหน่งผู้นำเวลารวมผู้นำ best อาเซียนผู้นำ sprint ยอดเยี่ยมด้วยเวลา 4 ชั่วโมง 45 นาที 21 วินาที อันดับ 2 ผู้นำเวลารวมเป็นของลีเซวิงจากฮ่องกงไชน่าเวลาตามหลังจุฑาทิพย์ 9 วินาทีและอันดับ 3 จางซูจีจากชางจูไซคลิงทีมเวลาตามหลัง 25 วินาที
วันพรุ่งนี้จะขี่รอบทั้งหมด 9 รอบ รอบสนามกีฬาเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวบีทเขาก็จะไปวางแผนกับสตาฟโค้ชว่าจะหาวิธียังไงอะไรยังไง วันนี้เขาก็รู้แล้วว่าทีมไหนที่ sprint เป็นยังไง ถึงแม้ว่าเหงียนทีทัศน์ไม่มา แต่ตัวอื่นก็ไม่เบานะครับ ในฮ่องกงไชน่า ทีมจีนนะครับ แล้วก็ทีมออสเตรเลีย ทีมอื่นๆอีกหลายทีม ก็ในนามของสมาคมจักรยานขอ กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวไทย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดสระแก้ว ทั่วประเทศ ที่ชมการถ่ายทอด แล้วก็เป็นกำลังใจมีการไลค์เข้ามาให้กำลังใจก่อนจะเข้าเส้นน่ะมาเยอะมาก ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ ก็จะได้รู้ว่าเสื้อเหลืองเป็นของเราไหมเสื้อเขียว เสื้อ เบสอาเซียน นะครับ ถ้าได้หมดทุกอย่างถือว่าประสบความสำเร็จครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นอย่างที่เราวางแผนไว้ค่ะ เราทุกคนคุยกันประชุมกันเมื่อวานนี้ว่าเราจะไม่ตั้งใจที่จะแบบ lead อยู่ข้างหน้านะคะเหมือนที่ทีมชายของลีหนิงเขา lead อะค่ะที่แบบเราจะต้องอยู่แต่ข้างหน้าอย่างเดียว ทีนี้ หนูบอกน้องๆเพื่อนๆทุกคนว่าเราก็ขี่เหมือนเราไม่มีเสื้อ แต่พยายามอย่าให้ใคร breakaway ถ้า breakaway ไปก็คนเดียวสองคนพอปล่อย แต่หลังจากนั้นในรูปแบบเกมอะค่ะก็ต่างทีมก็ต่างไม่ปล่อย มันก็เลยเข้าไปอยู่ในเกมเรา ทีนี้พอ IS 1 IS 2 เราพยายามที่จะช่วยน้องในทีมเพื่อไปเก็บแต้มอะค่ะ แต่เราก็ ประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้ แล้วก็เราก็เลยโดนเวียดนามเขาลักไก่ไป2ครั้ง แต่ก็หน้าเส้นก็เลยบอกทุกคนว่าพยายามทำเต็มที่ใจเย็นที่สุด แล้วก็เดี๋ยวบีจะหาจังหวะที่สวยที่สุด เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าความเร็วของเรา สู้ทีมหลีหนิงกับฮ่องกงไม่ได้ บีก็เลยหาจังหวะที่สวยที่สุด แล้วเราก็จบ sprint ได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ค่ะ
สำหรับการแข่งขัน stage ที่ 3 ซึ่งเป็น stage สุดท้าย แข่งกันแบบ circuit หรือปั่นเป็นวงกลมภายในจังหวัดสระแก้ว มาเข้าเส้นชัยกันที่สนามกีฬาจังหวัดสระแก้วระยะทาง 70 กิโลเมตร สกลการบุตรถ่ายภาพ ชัยวัฒน์เหมัตภะรายงานจากจังหวัดสระแก้ว